วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะของพิเศษจากทางของสยามอินเตอร์กันนะครับ วันนี้ผมได้เป็นของรางวัลของ สยามอินเตอร์มานะครับ ซึ่งก็คือรางวัลที่ร่วมสนุกกับ เรื่องนี้ Kagurabachi นะครับสำหรับ Kagurabachi เนี่ย เรื่องราวอะไรเนี่ยผมยังไม่รีวิวนะ เพราะว่ายังไม่ได้อ่านเยอะ นะครับ ขอวางไว้ข้างๆก่อนนะ เพราะว่า อันนี้เนี่ยเป็นปกพิเศษนะครับของการลุ้นรางวัลนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัว เรื่องเล่มแรกที่เป็น volume แรกหรือว่าเป็น volume 2เนาะนะครับ อันนี้เนี่ยก็ร่วมกับทางของสยามอินเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยว เปิดดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะ อันนี้เนี่ยคือ จากในเขาเรียกว่ารางวัลที่แล้วเนาะ ที่ผมได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนะครับ รางวัลล่าสุดที่ผมได้ก่อนหน้านี้ไปเนี่ยก็จะเป็น รางวัลของSpy Family นะครับ ซึ่งเคยได้พูดถึงเรื่องของ สำหรับรางวัลของ Spy Family ที่ผมเคยได้ไปในคราวที่แล้วเนี่ยผมเคยพูดถึงไปแล้วแหละนะครับ เรื่องของการที่ว่าเขามีเรื่องประเด็นของ การปลอมแปลงตัวตนนะครับ ซึ่งก็ เราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางนั้นมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่า ไม่ได้มีการประกาศทางของสำนักพิมพ์เองนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้เนี่ยก็ คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแบบนี้แล้วแหละนะครับ เพราะว่า อย่างในล่าสุดเนี่ยทางของสยามเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่า ให้ตัวของชื่อนะครับ หรือว่าข้อมูลการติดต่อ ให้กับทางแบบผู้ที่ได้ รับรางวัลนี้ให้ได้แบบแสดงให้เห็นเป็นแบบว่า Public อะเนาะ เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะกลัวเรื่องของการแบบว่า ปลอมแปลงชื่อแหละนะครับ แต่ก็มีคน โต้เถียงอยู่เหมือนกันนะว่าแบบ จริงๆอ่ะบอกหน่อยก็ได้นะครับ คือแบบไม่ต้องบอกชื่อทั้งหมด พวกเบอร์โทรหรือว่า อีเมลที่แจ้งไปเนี่ย ไม่จำเป็นต้องบอกทั้งหมด อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ซึ่งอันนี้ผม ไม่แสดงความเห็นนะ เพราะว่า อันนี้คือแล้วแต่คนนะครับว่าแบบว่าชอบหรือไม่ชอบอะเนาะสำหรับเรื่องของการที่ให้เขาแบบว่าแสดงแบบชื่อดีไหมหรือไม่แสดงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า ผมว่ามันก็เข้าใจได้ทั้งสองฝ่ายนะว่า ทางข้อมูลของส่วนตัวเนี่ย ทางสยามเขาก็ไม่ค่อยอยากที่จะเอาเปิดออกมามั้ง คิดว่านะครับ ส่วนทางคนที่ไม่ได้หรือว่าคนที่ไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยเขาก็อยากที่จะ ให้มันรู้แบบชัดเจนไปเลยว่าตัวเองได้หรือไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็ทำมาแบบเดิมนะก็คือว่า ตัวของปกอะไรเนี่ยเขาก็ เขาเรียกไงนะไม่ใช่ดิการรับรางวัลเนี่ย ก็คือส่ง SMS มานะครับของผมคือส่ง SMS มานะครับ แล้วก็มีเป็น มันจะมีเป็นเพจของทางสยามของเขานะครับที่เป็นเพจพิเศษของเขานะ ที่ให้แบบว่าสั่งซื้อสินค้าจริงๆไม่ได้สั่งซื้อสินค้าหรอกก็คือว่า มีลิงก์ลับที่จะเข้าไป จ่ายตังค่าส่งไอ้ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นปกนะจากที่ผมเคยได้มานะเขาจะใส่เป็นปกแบบนี้ตลอดนะครับ ขอตัดอันนี้หน่อยกรรไกรผมมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่ามันตัดนานสักนิดนึงเนาะ แล้วก็จริงๆอย่างหนึ่งที่ผม รู้สึกแปลกใจก็คือว่าทำไมเขา ส่งมาให้เป็นแบบว่าไอ้นี่แบบว่าใส่ซองมาซึ่ง เขาใช้เป็นขนส่งแบบ ที่เขาเคยใช้มาตลอดนะ มันก็มีหลายเจ้าอยู่นะครับ แต่เจ้านี้เนี่ยคือแบบว่าส่งเจ้านี้ตลอดที่เป็นสีส้มๆหน่อย แล้วก็ส่งมาเป็นแบบนี้ แต่ปัญหาคือว่า นอกจาก มันจะเป็นแบบว่าซองแล้วเนี่ยคือกรรไกรผม แม่งแย่มากนะครับ คือไม่สามารถที่จะตัด ทะลุไปถึงข้างหลังได้เลยแบบว่า ปลายกรรไกรแม่งแบบทื่อมากเพราะว่าแบบ กรรไกรนี้ใช้ตัดของมาน่าจะนับไม่ถ้วน <laughs> นะฮะ เนี่ยแล้วดูเด มันก็แบบว่าไม่ได้แบบว่า เป็นในสภาพที่ 100% อ่ะเพราะว่าส่งมาแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ดูเด เดี๋ยวพลิกมาอีกด้านหนึ่ง ฟึบ เนี่ย นี่คือปกพิเศษของเขานะครับ ก็ คือถ้ามองในมุมมองของคนที่ไม่ได้จะเอาไปขายต่ออยู่แล้วอะคือมันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่เนี่ยดูดิ นี่คือแบบว่ารอยที่แบบว่ามันมากับตอนที่เขาส่งมาเห็นปะ ผมไม่รู้ว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะเนี่ยเห็นเป็นรอยเห็นไหม จะโดนรอยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในการที่จะแจ้งกับทางของสยามเนี่ย จะได้เรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวอาจจะลองแจ้งไปก่อน แต่ว่าคือตัวปกอะไรเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นคนสะสมเองอะผมว่าก็ ก็แบบอาจจะไม่ได้อะไรมากมั้งแต่ว่าคือมันเป็นของที่เขาเรียกว่า เป็นจำนวนจำกัดอะเนาะ limited มันก็300ชิ้น ต่อแบบว่าต่อกิจกรรมมันก็รู้สึกว่า ส่งมาแบบนี้มันก็อาจจะมีปัญหา พอสมควรนะฮะ เนี่ยคือแบบว่ารอยมันเป็นรอยตั้งแต่ข้างในแล้วอะ หรือว่ามันคือไอตัวของไอตัวเคลือบตัวเนี้ย ที่เขาใส่มาเนี่ยมันไปโดนกดทับกับกล่องอื่นนะฮะ ทำให้มันเกิดรอยแบบนี้เนาะ นะฮะ ก็เดี๋ยวอันนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปลองไปถามทางสยามอีกทีนึงดีกว่านะฮะไม่รู้ว่า จะได้เรื่องได้ราวอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวให้ ก็ตัดสินใจเองแล้วกันนะครับว่า มันแบบทำอะไรได้ไหมหรือว่าถ้าทำไม่ได้ก็คงได้แบบนี้ นะฮะก็เป็นรีวิวแบบว่ามาให้ได้ดูกันแล้วกันสำหรับแบบว่าพวกปกอะไรเนาะ ก็เทียบกับตัวของ เล่มแรกนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้เนาะตัวปกอะไรก็จะ ไม่เหมือนกันผมรู้สึกว่าไอตัวปกแบบนี้นี่ไม่รู้มันจะเขียนมาแบบว่าเฉพาะ วาดมาเฉพาะสำหรับตัวของมังงะ ตัวหน้าปกนี้เลยหรือเปล่า นะฮะนี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาแบบว่ามี เป็นหน้าแผนแนลอะไรที่เขาแบบว่าหยิบ มาใช้ทำเป็นปกอันนี้หรือเปล่านะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปกด้านหลัง ที่อยู่กับ ตัวเล่มแบบธรรมดา นะก็จะเป็นแบบประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ด้านข้าง สันด้านข้างอันนี้ผมอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ดูอย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือเป็นสันด้านข้างนะฮะ ตีลังกาดูสักนิดนึงนะฮะขออภัยนะครับ สันด้านข้างก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นคนละสีกันแล้วก็จะมีหน้าแผนแนลที่ ไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เป็นสีแดงเนาะถ้าเป็นแบบว่าเป็นปกพิเศษนะครับ ก็ ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละมั้งเนาะ นะครับตัวคือการส่งเนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหา หลักๆเลยที่เจอมาแบบนี้เนาะ แล้วส่งมาเป็นแบบซองอย่างนี้มันก็ยิ่งแบบแล้วใหญ่ เวลาแบบว่า มันถูกผ่านมือมาหลายมืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ นะครับจริงๆเขาควรจะส่งมาเป็นกล่องด้วยซ้ำอย่างตัวอย่างค่ายอื่น ผมไม่บอกว่าค่ายแล้วกัน เขาก็จะส่งเขาเคยมีส่งแบบปกแก้มาเขาก็ไม่ได้ส่งมาเป็นแบบ เขาไม่ได้ส่งมาเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอันนี้ถ้าเกิดผมจำผิดผมขออภัยนะครับ เขาส่งมาเป็นแบบว่า กล่องพัสดุ ที่มันแบบว่าขนาดใหญ่กว่าตัวของไอตัวแพ็คเกจจิ้งของเขาเนี่ย ที่เขาใส่มาในเนี้ย เขาก็ส่งมาแบบดีๆหน่อย นะครับแล้วก็พอมาถึงมืออะไรเนี่ยคือปกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับซึ่ง <laughs> คืออันนี้นี่ต่างกันมากเลยคือแค่ไอตัวไอเนี่ย ก็โดนกดแล้วเนี่ย ผมจริงๆผมไม่อยากจะเอามือเข้าไปสอดด้วยซ้ำนะเพราะว่า คือถ้ายิ่งสอดมันก็ยิ่งแบบว่าทำให้ปกมันมีปัญหามากกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้อะ เพราะว่าไอตัวเวลาใส่พวกนี้เข้าไปอะ มันเขาเรียกว่ามันมีไฟฟ้าสถิตครับ เวลามันมีไฟฟ้าสถิตเนี่ยไอปกข้างในมันจะติดกับตัว ซองพลาสติก ตัวซองพลาสติกตัวเนี้ย มันจะติดหนึบเลยแล้วมันจะแบบว่าดึงออกยากมากคือถ้าดึงเนี่ยคือต้องใช้ ความระมัดระวังค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นรอยบุบลงไปที่ปกเลยหรือเปล่าไม่รู้ คือใจจริงอะอยากจะแงะไงเนี่ยดูดิ มันติดปกตัวทางฝั่งเนี้ยมันติด กับข้างในนะฮะ จะดูก่อนว่า มันแบบ ก็น่าจะเป็นแหละเนี่ยนะครับผมแหกมาดูเนี่ย แสงไฟมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแบบชัดเท่าไหร่นะแต่คือแบบ จากที่ผมมองเนี่ย คือมันเป็นรอยแหละ นะฮะมันเป็นรอยทางข้างในเลย เนาะ แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบว่าพวกขนแมวจาก บ้านผมเองหรือเปล่าที่มันเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไปถาม ทางของค่ายทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ รีวิวประมาณนี้แหละนะครับแบบเรียวๆเลยนะครับเพราะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คุณภาพในการส่งพวกปกแบบนี้เพราะว่าผมยังไม่เคยได้แบบนี้เหมือนกันเขาเป็นยังไงนะครับก็ไว้แค่นี้ครับสำหรับในคลิปนี้เนาะยังไงถ้าเกิดว่า คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าแบบว่ารู้สึกยังไงกับการส่งแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าตัวเองได้เองเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างแล้วจะทำไงดีนะครับก็ ไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมใส่ลายน้ำไว้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เพราะว่ากลัวจะโดนเอาไปแอบอ้างเดี๋ยวจะเอาไปขายเป็นมิจฉาชีพนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ